ครับ สวัสดีครับผม มาพ้อกับช่องลูกเขยน้อยพาแซ่บอีกคือเก่าละพี่น้อง มื้อนี้ มา มาพี่น้อง มื้อนี้ลูกเขยน้อยก็ได้ลาบเทาแซ่บๆ ครับ อาหารแซ่บของคนอีสานเลยพี่น้อง ซิมกันครับพี่น้อง ซิมกัน แซ่บเลยพี่น้อง มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำลูกเขยน้อยเด้อครับเด้อ ครับ แซ่บๆ เลยครับ ลาบใส่ปูนาครับ นี่เป็นเทาเก่าพี่น้อง เทางามๆ เลยครับ มากับบรรยากาศที่ค่ำๆ จักหน่อยพี่น้อง ฝูงบินต่ำ หอมข้าวคั่วเลยพี่น้อง ข้าวคั่วใหม่ๆ ใส่บักเขือพวงมานำพี่น้อง ให้มันเหลือแต่ตัวปูนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ลูกเขยน้อยก็ได้เป็นลาบเทาพี่น้อง เป็นเทาเก้าพี่น้อง เทางามๆ เลยครับ ลาบใส่พริกผงข้าวคั่วปลาร้าพี่น้อง แซ่บๆ ลูกเขยน้อยกินมูมามกินบ่สุภาพก็ขออภัยพี่น้องนำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ลูกเขยน้อยพาแซ่บนำครับ สำหรับคลิปนี้ลูกเขยน้อยก็ขอลาพี่ลาน้องก่อนครับ สวัสดีครับ